คนที่เคยประสบปัญหาการเป็นตะคริวตอนกลางคืนบ่อย จะทราบถึงความทุกข์ทรมานจนทำให้สะดุ้งตื่นได้เลย เพราะอาการตะคริวมักจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน มีลักษณะเป็นก้อนแข็งทำให้เกิดความเจ็บปวด ส่วนใหญ่มักเกิดที่บริเวณกล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า มักเกิดกับผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์เป็นส่วนใหญ่ สาเหตุที่แท้จริงของตะคริวตอนกลางคืนในปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ทางการแพทย์ศึกษาพบว่าอาจมีสาเหตุมาจากอาการกล้ามเนื้ออ่อนล้า การทำงานที่ผิดปกติของเส้นประสาท หรือการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ดี และยังมีปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้นให้เกิดอาการได้ดังนี้ ดื่มน้ำน้อยระหว่างวัน ภาวะเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุล เช่น เสียเหงื่อมากเกินไป อาเจียน ผู้ที่มีภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำ หญิงตั้งครรภ์เนื่องจากระดับของแคลเซียมในเลือดต่ำ หรือการไหลเวียนของเลือดไปที่ขาไม่สะดวก กล้ามเนื้ออ่อนล้าจากการใช้งานกล้ามเนื้อติดต่อกันเป็นเวลานานเกินไป หรือได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อขาดการยืดหยุ่นทำให้ตึงเกินจนเกิดตะคริวได้ การนอน นั่ง หรือยืนในท่าที่ไม่สะดวกนานๆทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวก เมื่อมีอาการตะคริวตอนกลางคืนบ่อยครั้งจนรบกวนการนอน มีอาการขาบวมแดงหรือผิวหนังเปลี่ยนแปลงไป และมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วย ควรพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินโดยเร็ว หากเกิดอาการตะคริวตอนกลางคืนบ่อยครั้ง ไม่ควรนิ่งนอนใจ ให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาก่อนลุกลามเป็นโรคร้ายแรงนะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ